สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับอุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์ค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอยู่กลางท่งนาค่ะ หาเลาะทงไปเลาะทงไปหาเลาะทง <laughs> มื้อนี้แบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากมาเบิ่งบรรยากาศท่งไร่ท่งนาหลังจากแล้วไร่แล้วนาละค่ะ ก็เลยสิพาพี่พามาน้องมา นี่เลยค่ะ เห็นข้างหลังนางอิ๋มไหมคะ ดังไฟค่ะพี่น้อง แบบสดๆเลยแบบดังจะจี้หนังให้พี่น้องในเมืองค่ะ แล้วกับปิ้งปลานะคะ ไปกันเลยค่ะ จะได้กินง่ายปะเนาะ เล็กปิ้งเตรียมมาภาพยนตร์โคค่ะพี่น้องค่ะ ยิ้มจีจีเห็นไหมคะ พาพี่พาน้องมาให้กำลังใจนางอิ๋มนั่นนะคะว่าจะได้กินบ่มื้อนี้ จีหนังก่อนจักบาทหนึ่งภาพยนตร์โคปึ๊บลงไปเลย นี่ปลาแห้งค่ะปลาแดดเดียวค่ะใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวบ่อิ่มนะคะ ตีไปเลย เห็นไหมคะ นี่หนังก่อนภาพยนตร์โคค่ะหาเลาะทงไปละทงไปหาละทงไปละทงไปหาละทงมื้อวานซื้อเลขก็บ่ถือค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้กินข้าวกับจี้หนังแล้วก็ปิ้งปลาค่ะ ดีนะยังมีภาพยนตร์โคอยู่ <laughs> มีปลาแห้ง หนังต้องจี้โดนเนี่ยค่ะเทื่อสิสุกต้องใส่เวลาแน่ มื้อนี้นางยิ้มกะ มีตะลิบเขาใหญ่คือเก่าค่ะข้าวเหนียว ตะลิบเขาซ้ำนางยิ้มเนี่ย <laughs> แต่ว่ากินมื้อละสองติ๊บค่ะ แล้วก็มีแจวบอง มีตำสายบัว แล้วก็สายบัวสดนะคะ เดี๋ยวรอหนังสุกแป๊บหนึ่งค่ะ ได้แล้วบ่เนาะ เฮ้ย ยังอยู่อยู่นะจ๊ะ เฮ้ยเห็นไหมคะ ทุบเลย ปุ้งปุ้งปุ้งปลงปลงปลงปงฉึง จะได้กินบ่ได้เนี่ย ปลงปลงปลงปงฉึงอ้า ควันมา เดี๋ยว หิวข้าวแห้งแล้วค่ะ เป็นตรงรีบๆจีปลงปลงปลงปงฉึง นี่ อืม อืมเสร็จแล้วค่ะ นี่ภาพยนตร์โค้งเราสุกแล้ว เดี๋ยวขอทุบอีกนิดนึง ทุบอีกน้อยนึง อืม แต่ลองมั้ง อืม อืม ปิ้งปลาค่ะ รถไหวล่ะ <laughs> จีไปนั่งกินไปนั่งนะคะพี่น้อง จำไปเลย อืม เป็นบรรยากาศที่ดีจ้ะ อากาศอะ สดชื่น คนก็งาม <laughs> จ้าค่ะพี่น้อง ในบรรยากาศดี ร่มรื่น ลืมไม่กินข้าวทง ขออนุญาตนะคะแป๊บนึง เข้ามาอย่างนี้ก่อน ต้องเอาข้าวไหว้เจ้าที่พี่น้ำค่ะ นางอิมลืมแป๊บนึงนะคะ <laughs> หิวหลายลืม กินได้แล้วจ้า <laughs> เมื่อกี้นางอิมลืมค่ะ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย ม่วนแห้งค่ะข้างในเมื่อกินเขาหน้าเขาทงเขาอันนี้แซ่บหลาย มาค่ะพี่น้องแซ่บๆน้องกัน ลุย อืม แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย หนังค่ะ ภาพยนตร์โค แซ่บ เสียงยำกลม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  อืม เกลือปลาไหม เกลือปลาใหม่ค่ายจริง อืม ตำสายบัว เจ้าบอง ภาพยนตร์โค เริ่มปาก อืม สายบัวสดกินกับหยังกระแสบค่ะ บ้านเฮา แค่มีข้าวเหนียว มีแจ่ว ก็อยู่ได้ค่ะ เหมือนเป็น นางฟ้าเลยค่ะ มีควายอยู่ข้างหลัง <laughs> นี่อิ่มหิวแห้ง ต้องรอภาพยนตร์โคมันเพิ่งสุกชิ้นเดียวค่ะ กินให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องอยากนำค่ะ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แซ่บหลาย อืม กินอ่างเลย คนซื้อเลขบ่ถือ ถือไล่ออกจากบ้านค่ะ โชคดียังมีข้าวเหนียว มีภาพยนตร์พ่อแล้วก็มีปลาแห้งแล้วก็แจ่วบองเนี่ยค่ะ สายบัวก็ไป หาเก็บเอาตามสระ อืม ส่วนน้ำมันจะบานเนาะ อืม เยี่ยม อืม เดี๋ยว ให้ซิมปิ่งปลาย <laughs> ไม่ได้สุก มาค่ะบรรยากาศ ร่มรื่น เย็นสบาย หายใจเข้าก็เต็มปอด สดชื่นค่ะ หน้าตาก็แจ่มใส คนก็ มีความสุขอะค่ะเห็นอยู่ก็ธรรมชาติ บ้านนอกเข้า ฟังเสียงนกเสียงกา บรรยากาศน่า กินแล้วเป็นตาหนานอนเว้นต่อค่ะ ได้อีกแล้วค่ะชิ้นนึง เดี๋ยวนึงยิ้ม ขออนุญาตป้องปลงปลงปลงชึ่งมานะคะนะ อืมอืม อืม ปรุง อีหนังกินเนี่ยค่ะภาพยนตร์โค้ยล่ะไผบอกซื้อเลขบ่ถือเนาะ พาพี่พาน้องแสบๆน้ำกันจ้า อืม นี่ เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้เอาไปอีกก่อน ได้แล้วจ้าชิ้นหนึ่ง โอ้ยหอน อืม อืม เยี่ยม นกกระว่าวห่างได้ยินไหมคะ กาว่าวกาว่าว ขาวดำนิดนึง ไม่กินหนัง อร่อยมากเลยค่ะ จ้าหวาน ได้แล้วค่ะ ลูกปลา จุแล้วพี่น้อง เหลืองงามแห้ง สุกสี่ตัวยังสองตัว เอ้า ไฟนางอิ่มดับ เดือดจังว่านะ <laughs> แต่พอดีปลาสุก กินได้ค่ะ ปลา ปลาแดดเดียวค่ะ อืม แซ่บ ตำย่างทีแรกอะ ซับซับซับมุนๆค่ะเฮ็ดเป็น แจ่วอัน แจ่วปลาแห้งก็แซ่บค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแห้งนี่ มายิ้มกับมาอยู่ค่ะมีผักแก้ม ได้หลายกินผักอ่ะ ซอสบัวสด จ้ำกับน้ำพริกไอ้แจ่วบองนี่ก็แซ่บค่ะ อาหารอีสานเฮานี่ แซ่บที่สุดแล้วค่ะ ส่วง แต่จ้ำแจ่วนี่แห้งส่วงแห้งค่ะ อืม กินข้าวท่ามกลางธรรมชาติ มีเสียงนก เสียงหนู เสียงเจ้าของ สุดยอด มีความสุขดีค่ะ มีคนถามว่า เป็นสิโดนหรอบ่ เป็นโดนละค่ะ แฮปปี้ตั้งแต่เกิดนะคะ เป็นคนแบบ แง่โลกในแง่ดี เห็นหยังก็มีความสุข ตั้งแต่ ใกล้สิวันพระเห็นใบไม้แห้งหล่นลงมาก็ยังหัวเลยค่ะ <laughs> มันแม่นอันนี้เลยค่ะ คน คนมาคนอารมณ์ดีค่ะ พี่น้อง กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับค่ะ ยามหา เราสิมีหมู่มากินข้าวบ่เทื่อ เพิ่นมาคุยกับปอกกับปูจังซี้นะคะ <laughs> มีคนมาอีหลีค่ะ <laughs>
เราเจียว ผมหนามึงเนี่ย
มามา มากินข้าวเป็นหมู่ข้อย บ่แม่นไผมาค่ะ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วค่ะผัวมาค่ะผัวมาจอบเบิ่งพี่น้อง มามาครับ มากินข้าวมาข่อยเนี่ย ผัวบ่กล้าเข้ากล้องค่ะพี่น้อง <laughs> เจ็บใจค่ะไม่มาก็ไม่ได้กินนะคะ มาจอบเมียเพิ่นมาเคียนงัวเพิ่นค่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาเคียนงัวเคียนแพะเพิ่น เดี๋ยวมื้อไหน เดี๋ยวนางอิ๋ม ค่อยมาได้เฮ็ดคลิปกินอาหารเดี๋ยวจะ พาพี่พาน้องไปเป็นงัวกับแพะค่ะ <laughs> อืมมันต้องอิ่มกินไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ใครกินข้าวบ่แซ่บ เปิดเมืองคลิปนางอิ๋มกินข้าวค่ะ แซ่บแน่นอน หรือไผ กินข้าวบ่แซ่บไหม หรือมานั่งกินกับนางอิ๋มก็ได้นางอิ๋มสิพากินให้แซ่บเอง ทำยังไงนะคะ อืม อืม ควันอูด จ้า ว่าเขาเบิดจะรีบหนึ่งพี่หน่อยเงือดเนี่ย ตั้งหลายค่ะ <laughs> ครับบัว อืม ข้าวพยงครัว อืม ข้าวไงเหรออ่ะ อืม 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 อาจงขาไว้ค่ะเขาจะลากับผัวเพราะเขาอิ่มแล้ว มันเป็นการกินข้าวที่ไม่ความสูงมากเลยค่ะ อืม เดี๋ยวหย่อนเวลา เหมือนถ้าหย่อนเวลาไปตอนเป็นเด็กหน่อยค่ะ มันเขาที่ท้องให้ท้องหน้า บรรยากาศมันก็ได้อากาศมันก็ดี นี่แสงแดดเริ่มออกค่ะ อยากเห็นบรรยากาศ ต้นไม้ มันเป็นอย่างที่แบบ มีความสุขอะค่ะ อืม สำหรับมื้อนี้ นางอิ๋ม อิ่มแล้ว ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้ะพ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆเหมือนกันจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย